สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ครับ คุณมีพาน้องๆมารายงานตัวครับอาตุนตุน ตุนตุนจะเดินไปไหนลูก ฮะ ตุนตุนจะเดินไปไหนบุญช่วยบุญช่วย เนี่ยค่ะบุญช่วยของเรา ก็เสียงแจ๋วเหมือนกันเช้ามาร้องเรียกนะคะ เสียงแจ๋วแจ๋ว เมื่อวานแม่กิ่งพาบุญช่วยไปหาหมอนะคะเมื่อวานนี้ ก็ไปเจาะเลือดก็ ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ แต่มีค่าเลือดบางตัวที่ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่แต่ว่าก็ไม่เป็นไรคุณหมอบอกไม่เป็นไรก็สรุปผลก็คือผ่าตัดวันที่4เหมือนเดิมนะคะ คุณหมอผ่าตัดให้วันที่4เหมือนเดิมค่ะก็เดี๋ยววันที่4ก็จะพาน้องๆพาบุญช่วยไปผ่าตัดนะคะ แล้วก็แม่กิ่งก็บอกคุณหมอว่า ผ่าตัดแล้วก็ทำหมันไปด้วยได้ไหมคุณหมอคุณหมอว่าได้เพราะว่า ยังไงก็วางยาอยู่แล้ว แล้วก็เวลาก็มีเหลือพอที่จะทำหมันให้เขาได้ค่ะ เพราะว่าแม่อย่างนั้นเขาจะร้องค่ะเขาจะร้องร้องร้อง แมวไม่ได้ทำหมันเนาะเขาก็จะชอบร้องร้องเหงาเหงาของเขานั่นนะคะ มันก็จะเสียงรบกวนเสียงดังหน่อยก็เกรงใจเพื่อนบ้านเขา ก็เลยต้องรีบๆทำให้เขานะคะโชคดีว่าเขาผ่าตัดรอบนี้ก็ มันไม่ได้แบบว่าทำนานพอที่จะไม่เวลาไม่พอ ไปรอบนี้น้ำหนัก 3.5 นะคะน้ำหนัก 3.5 เนาะ ดูสิน่ะพุงน้ำหนัก 3.5 แต่ก็มีพุงแล้วนะคะมีพุงหน่อยๆละ ดูจากที่ฝั่งที่ไม่ได้โกนขนนะคะ หอมกันหอมกับสาว หอมกับทองอ้นนะ ทองอ้นสาวสวยของบ้านเราอีกคนนึงนะคะสำหรับทองอ้น อ่ะตุนตุนละลูก หืม ตุนตุนเขาก็มีการหอมกันอยู่นะคะสำหรับบุญช่วย มีใครหอมพี่บุญมีบ้างไหม เด็กๆมีใครจะมาหอมพี่บุญมีบ้างไหมพี่บุญมีให้หอมฟรี เนี่ยค่ะ เช้ามาลูกๆก็เนี่ยค่ะยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยเต็มบ้านเหมือนเดิม เต็มบ้านเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆสบายกันดีนะคะ เดี๋ยวนี้พอเดินได้ก็เดินเก่งนะคะเดินได้ก็เดินเก่งมาก น้ำชัยน้ำชัยเดี๋ยวไปวันที่4แม่กิ่งคิดว่าแม่กิ่งจะพานำชัยไปหาหมอด้วยนะคะ พานำชัยไปหาหมอด้วยกับอาการที่เขาเป็น เหมือนกับว่าเขาจะเป็นลักษณะเป็นภูมิแพ้ที่เป็นผื่นนั่นนะคะ มันก็จะเป็นหายหายเป็นหายหายอยู่เงี้ยค่ะเดี๋ยวจะลองเอาไปปรึกษาคุณหมอดูนะคะว่าเป็นที่อะไร แต่น้องก็เคยรักษาตัวกับตามคลินิกแล้วนะคะ รักษาตัวกับตามคลินิกแล้ว แต่เดี๋ยวจะลองไปโรงพยาบาลดูเนาะ ลองไปโรงพยาบาลให้น้องกิน ยาดู เห็นน้องคันแล้วก็สงสารน้องค่ะน้องก็จะมีอาการคันนะคะ เยอะเยียเยอะเยียกัน แม่อย่าแกล้งกันลูกอย่าแกล้งกันทองแท่งเดือเดียงด่างคอยแกล้งแต่สาวๆนะคะ คอยกระโดดไล่สาวๆแต่เขาไม่ได้ทำอะไรนะคะเขาแค่แกล้งแล้วก็กระโดดไล่เฉย เดือเดียงด่างที่แม่กิ่งชอบเรียกเขาเพราะว่าเขาขาไม่ค่อย จะดีสักเท่าไหร่เนาะ ตูนจ๋าตูน สาวน้อยขนพองของเรานะคะ สาวน้อยขนพองของเรามีความน่ารักให้เห็นตลอดนะคะ เมื่อวานนี้ไปหาหมอกลับมาก็ถึงบ้านก็6 โมงนะคะเพราะว่า พอดีไปหาหมอช่วงรอบบ่ายเนาะหมอนัดช่วงรอบบ่ายเพราะหมอคนที่เจ้าของเคสของบุญช่วยจะลงวันพฤหัสรอบบ่ายนะคะ กว่าจะเสร็จรอผลเลือดโน่นนี่นั่นก็โน่นแหละ ออกจากโรงพยาบาลก็4 โมงกว่าเกือบ5 โมง มาถึงบ้านก็6 โมงนะคะเพราะว่าพอตกเย็นมารถก็ติดเนาะ เพราะว่า นักเรียนเลิกโรงเรียนกัน คนสวยของแม่ ตุนตุนคนสวยของแม่นอนเป็นนางพญาอยู่เนี่ยค่ะ นางมีความน่ารักทุกวัน ดูสิเนี่ยดูทำหน้าทำตาสิเนี่ยนำชัยอย่าแกล้งน้องนะลูก นำชัยไม่แกล้งน้องนะครับ เนี่ยค่ะ แต่ที่นำชัยเขาเป็น คือเขาจะคันนะคะมันจะเป็นเม็ดๆขึ้นมา แล้วเขาก็จะคัน มีช่วงหนึ่งช่วงที่มาอยู่กับแม่กิ่งแรกๆอ่ะน้องหายแล้วนะคะน้องไม่เป็น แล้วไปไปมาๆน้องก็เป็นขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนอาการมันก็จะเป็นลักษณะเป็นๆหายๆประมาณเนี้ยค่ะเท่าที่ดูนะคะ ใช่ไหมหนุ่มผมแกะ เขาคันเขาก็จะเกาเกาเขาก็จะแบบว่างับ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 ขนก็จะร่วงหายนะคะ ส่วนสาวน้อยของเรา ลูกสาวคนสวยของแม่เนี่ยพ่อพ่อแม่แม่บอกว่าแม่กิ่งกอดสตูลเผื่อหน่อยนะแม่กิ่งกอดเผื่อทุกวันนะคะ กอดสตูลน้อยเผื่อทุกวันค่ะ นางมีความน่ารักทุกวันนะคะมีความน่ารักเป็นแมวน้อยที่ ไม่ผิดหวังเลยที่เราประคบประหงมเขามาให้เขามีชีวิตรอดปลอดภัยมาเนาะ นางเป็นแมวที่น่ารักมากค่ะ ไม่ทำให้แม่ปวดหัวใช่ไหม ไม่ทำเป็นเด็กดีไม่ทำให้แม่ปวดหัวแล้วก็แถมเป็นหมอนวดประจำตัวให้แม่ด้วย ทอง บุญช่วยไม่เอานะลูกฮะมีการขู่พี่ทองหยิบนะคะ คนเก่งของเรา มาลูกมา จะไปขู่พี่เขาได้ยังไงอะลูกฮะ เก่งซะจริงเราเนี่ย แม่สายลุงแม่สายลุงทำอะไรลูกเอ้ยอย่าแกล้งกันอย่าแกล้งกัน ทั้งพูนไม่เอาไม่แกล้งน้องลูกไม่แกล้งน้องนะ น้องก็ใช่ย่อยนะคะ แต่ตัวแสบเนี่ยเดี๋ยวนี้พอแข็งแรงดีเริ่มแสบขึ้นเรื่อยๆนะคะบุญช่วยเนี่ย เมื่อคืนก็มีงับแม่ไปหน่อยนึง ได้แม่ได้เลือดซิบๆไปหน่อยนึงเหมือนกัน ทองพูนทองมณี แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราดูคลิปของบุญช่วยที่เขาไปหาหมอเมื่อวานนี้กันนะคะ มีให้ดูช่วงท้ายคลิปค่ะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้นะคะ ขอบคุณที่รักและก็เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองค่ะ ขอให้พ่อพ่อแม่ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ บุญช่วยไปหาหมอครับ บุญช่วยกำลังเดินทางไปหาหมอครับวันนี้คุณหมอนัดเจาะเลือดครับ นัดเจาะเลือดเตรียมพร้อมที่จะผ่าอีกรอบนึงนะคะ อยากรู้ แม่พาหนูไปหาหมอลูกแม่พาหนูไปหาหมอนะ นะลูกนะ พาหาหมอครับแข็งแรง อ้อนเก่งนะคะอ้อนเก่ง ครับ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  ร้องทำไมลูกร้องทำไมหืม ก็แม่อยู่นี่ไงลูกแม่อยู่นี่ แม่อยู่นี่แม่ไม่ทิ้งบุญช่วยนะลูกแม่ไม่ทิ้งบุญช่วยไปไหน แม่กำลังพาบุญช่วยไปหาหมอนะลูกนะ แม่ไม่ได้เอาหนูไปทิ้งนะลูกแม่พาหนูไปหาหมอ ไปเจาะเลือดตรวจดู ไปเจาะเลือดตรวจดูว่าพร้อมที่วันที่4จะพร้อมผ่าไหมคะ คุณหมอก็ต้องเจาะเลือดดูก่อนล่วงหน้าค่ะ ก็เลยเป็นนัดวันนี้เนาะ ขอให้พ่อแม่เป็นกำลังใจให้กับบุญช่วยด้วยนะครับ ขอให้ผลเลือดออกมาไม่มีอะไรนะครับ พร้อมที่จะผ่านะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงแม่กิ่งก็จะอัปเดตให้ทราบอีกทีนึงนะคะ ถ้าผลเลือดออกมายังไงเดี๋ยวอัปเดตให้ทราบอีกทีนึง เดี๋ยวถ้าผ่าวันที่4นี่คงต้องรบกวนพ่อแม่ FC อีกครั้งแล้วค่ะ สำหรับการผ่าอีกรอบหนึ่งของน้องเนาะ เพื่อที่ว่าน้องจะได้มีชีวิตในการเดินที่ดีขึ้นนะคะ <coughs> สำหรับช่วงขาหลัง แต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่กิ่งก็จะแจ้งอีกทีนะคะเดี๋ยวไว้ให้ใกล้ๆวันก่อนเนาะ ใกล้ๆวันเดี๋ยวก็แจ้งอีกทีค่ะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะคะ ไม่ลุกลุกไม่ลุกตากลมบล็อกเลยนะคะ ตากลมบล็อกเลยคนเก่งเนี่ย ครับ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 โอ้รถก็สะเทือนจังเลยเนาะ